สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะ พบกันแล้วคราวนี้ล่ะค่ะ มาดูนะคะว่าครูจะพาทำมาลัยอาลัว หรืออาลัวมาลัยนะคะ เป็นตอนที่สองนะคะ นักเรียนขา ครูอยากจะให้นักเรียนน่ะ ดูศึกษานะคะแล้วก็หัดทำนะคะ เพราะเป็นศิลปะของวัฒนธรรมที่ครูนำมาใช้ในการประยุกต์เพื่อทำเป็นขนมนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ นักเรียนก็จะได้รับความรู้จากครู แล้วก็ได้ทำให้เป็นวัฒนธรรมของเราเอาไว้ที่จะได้ อวดชาวต่างประเทศนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะ นำอุบะออกมาก่อนนะคะ แล้วดอกกุหลาบออกมาก่อนนะคะ ครูก็นำแป้งอะค่ะ แป้งที่เราปั้นเป็นกลีบกุหลาบไว้แล้วนะคะ ค่ะ เป็นสีเดียวกันกับกลีบกุหลาบนะคะ ค่ะ กลีบกุหลาบของเราก็แห้งแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะปั้นนะคะ ขอความยาวนะคะ ความยาวประมาณ สิบสองนิ้วค่ะ นะคะปั้นให้เป็นเส้นมีลักษณะยาวๆนะคะ ค่ะ ยาวๆค่ะ ค่ะ ให้เนียนค่ะ ให้เนียนนะคะ ความหนานะคะ ความหนา เดี๋ยวตอน ตอนที่ เอ่อ หนานี่ประมาณนิ้วหนึ่ง แต่เวลาเรากดลงไปแล้วให้เหลือประมาณเซนครึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปั้นให้ยาวก่อนเนาะ ให้เส้นยาวก่อน นะคะ นี่ครูพยายามเอาถ่ายเข้ามาใกล้ๆชัดๆ นักเรียนจะได้เห็น ค่ะ ความหนาก็ประมาณ นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขด นักเรียนเห็นเส้นวงกลมใช่ไหมคะ ได้สิบสองนิ้วนะคะ ก็จะขด ขดเข้าไป ค่ะ นะคะ ตอนขดเข้านี่นะคะ ลักษณะที่ขดนักเรียนเห็นความหนาใช่ไหม เห็นความหนานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกระชับเขาให้เขาชนกันค่ะ นี่คือพวงมาลัยของเรานะคะ ค่ะ พวงมาลัยของเราจะได้ประมาณนี้นะคะ ครูก็กะให้นะคะ เส้นประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่ะ เราจะกดลงไปนะคะ ค่ะ กดลงไปให้เขาแบนๆ เพื่อที่จะเป็นหน้ามาลัย นะคะ เป็นหน้ามาลัย ชุดรักแก้วที่ครูออกแบบไว้นี่นะคะ นักเรียนจะได้ทำง่ายนะคะ ค่ะ ตรงช่วงรอยต่อนะคะ เห็นไหมคะ รอยต่อ นะคะ ครูจะประสานกันนะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวางบนซองแก้วนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ยกไปไหนมาไหนได้นะคะ ค่ะ ลงอีกนิดนึงค่ะ นักเรียนจะได้เห็นแล้วเดี๋ยวตอนร้อยอุบะเราค่อยขยาย ค่ะ นักเรียนก็แต่งมาลัยนะคะ ให้กลมนะคะ ค่ะ ให้กลมแล้วกดลงไปแบนๆหน่อยนะคะ ให้เป็นมาลัยซีกนะคะ มาลัยซีก ค่ะ ชุดรักแก้ว เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำกลีบ ค่ะ กลีบกุหลาบเนี่ยค่ะ ที่เรากดไว้เนี่ยนะคะ ทำไว้เนี่ยนะคะ เริ่มหมาดตัวเนี่ยนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มนะคะ เราจะใช้กลีบกุหลาบที่หมาดตัวเนี่ยที่ครูให้ทำแหลมๆไว้ด้านนี้เห็นไหม ค่ะ นะ เดี๋ยวครูจะแทงด้านนี้นะคะ ก็คือนะคะ แทง แทงกลีบกุหลาบของเขาเนี่ยค่ะ ให้นอนลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ กลีบกุหลาบของเขาให้นอนลงไปอยู่ในลักษณะที่รอบๆนี้นะคะ ให้ ให้กลีบกุหลาบเนี่ยนะคะ ติดนะคะ ติดกับพื้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะทาน้ำนะคะ ทาน้ำไปก่อนนะคะ ค่ะ ทาน้ำเสร็จแล้วนักเรียนก็แทงเข้าไปนะคะ แทงเข้าไปแล้ว นักเรียนเห็นไหม ปลายกลีบดอกเนี่ย ตกอยู่ที่พื้นเห็นไหมคะ ค่ะ ให้ปลายกลีบดอกตกที่พื้นนะคะ ค่ะ ก็ลงมือแทงได้เลยค่ะ ตอนแทงนะคะ แทงคู่กันไปเรื่อยๆ ตรงนี้เว้นไว้วางกุหลาบค่ะ อ่า เว้นไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วจะมีช่องว่างนี้เดี๋ยวเราสับหว่างชั้นที่สองเนาะ ชั้นแรกนี่ทาน้ำแล้วก็แทงไปรอบๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ให้ ให้เสมอกันนะคะ เห็นไหมคะ รอบๆเนี้ย ค่ะ ดูนะ ทำไม่ยากนะคะ ครูออกแบบมาเพื่อเป็นมาลัยที่สวยงาม อร่อย เนี่ยทานได้เลยนะคะ ก็คืออาลัวนะ ก็คือขนมอาลัวนั่นเองนะคะ ค่ะ ลักษณะจะหวานหวานมันๆ กรอบๆ ก็ไม่ไม่กรอบขนาดดังแกรกนะคะ ก็คือได้ขบนะคะ ได้ขบ ได้ขบ ค่ะ ถ้าเขาแห้งนะ เราก็เพิ่มน้ำเนาะ ก็เพิ่มน้ำขึ้น ค่ะ ก็เสียบเข้าไปโดยรอบเลยนะคะ เสียบเข้าไปโดยรอบ ค่ะ ให้ปลายเขานะคะ เห็นไหมคะ ให้ปลายเขาตกที่พื้นเนาะ แล้วก็ให้เสมอกันค่ะ ค่ะ ให้เสมอกันนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองทาน้ำ นี่เห็นไหมคะ ชั้นที่สองทาน้ำแล้วก็เสียบเข้าไปอีกค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ค่ะ ทาน้ำเนาะ ทาน้ำแล้วก็เสียบ ตอนนี้ชั้นที่สองนี่เสียบสับหว่างนะคะ เสียบสับหว่างค่ะ ค่ะ เสียงเหมือนอาลัวเนาะ <laughs> เสียงเหมือนอาลัวแห้งใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ ขนมอาลัวนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เสียบเข้าไปค่ะ เห็นไหมครูเสียบสับหว่างเข้าไปใช่ไหมคะ ค่ะ เริ่มจะเต็มแล้วเนาะ ค่ะ ค่ะ ไปตรงนี้อีกหน่อยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วด้านในนะคะ พอเราเสียบไปได้สองชั้นนะคะ เราก็มาเสียบด้านในนะคะ ค่ะ เราเสียบด้านในอีกสองชั้นค่ะ ค่ะ เสียบด้านในสองชั้นค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ให้ปลาย ให้ปลายของกลีบดอกไม้นะคะ ลงไปที่พื้นนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครูยาก็กำลังเสียบอยู่เนาะ ค่ะ ชั้นที่สองก็สับหว่าง อร่อยค่ะ นักเรียนอร่อยมาก ไม่ยากหรอกค่ะ ไม่ยาก ไม่ยาก ครูสอน ครูสอนให้ทำงานศิลปะ ประยุกต์นะคะ แบบไม่ยากค่ะ พอนักเรียนครูสอนแบบให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สามารถจะทำได้สวยงาม เห็นไหมคะ เสร็จแล้วครูวางแบบเอาไว้นะคะ ค่ะ แบบที่ครูวางเอาไว้นี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูจะใช้ดอกเบญจมาศน้ำเนี่ยค่ะ ที่เราทำกันไว้เนาะ ดอกเบญจมาศน้ำครูก็จะแบ่งนะคะ ครูจะแบ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ นี่คือครึ่งหนึ่งนะคะ ครูจะใช้เบญจมาศน้ำเจ็ดดอกนะคะ เพราะฉะนั้นจะอยู่ฝั่งละสามนะคะ ฝั่งละสามดอกค่ะ ตรงกลางนะคะ ครูก็จะลงตรงกลางนะคะ ครูก็จะคว้านค่ะ เพื่อวางเบญจมาศน้ำนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ครูยาก็นำน้ำลงแล้วก็ดอกเบญจมาศวางนะคะ จากนั้นดอกพุดค่ะ เราจะวางดอกพุดเป็นสี่ทิศนะคะ ค่ะ ครูยาวางให้ดูเลยค่ะ สี่ทิศค่ะ ค่ะ อ่า วางนอนๆลงไปนิดนึง เอาตัวเขานอนอย่างนี้ค่ะ อ่า จะได้เห็นดอกสวยๆที่ครูยาทำไว้ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ครบสี่ทิศแล้วนะคะ ช่องว่างระหว่างสี่ทิศนะคะ เราจะใส่ไปสองดอกนะคะ ค่ะ ทาน้ำก่อนค่ะ ค่ะ ช่องว่างของสี่ทิศนะคะ เราใส่ไปสองดอกนะคะ ค่ะ ครูกำลังพาทำมาลัยนะคะ อาลัวมาลัยนะคะ เป็นขนมค่ะ นักเรียนไม่เคยเห็นที่ไหนหรอกลูก เห็นที่คลิปนี่แหละ ในเรื่องเล่าแม่ครูนี่แหละ เพราะครูนำมาสอนให้นักเรียนดูไว้เป็นวิทยาทานนะคะ และดูไว้เป็นความภาคภูมิใจว่าศิลปะนะคะ ศิลปะของของเรานี่แหละ วัฒนธรรมเรานี่แหละ นำมาทำเป็นขนมได้นะคะ สวยงามไม่อายชาวต่างชาติค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ครูกำหนดให้ใช่ไหมคะว่าเราจะได้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ในนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราจะวัดยังไง ก็ให้นักเรียนใส่ดอกพุดนะคะ นะคะ อ่ะ ดอกพุดค่ะ ให้ตรง ตรงกับตัวนี้ค่ะ เอาไม้จิ้ม จิ้มก่อนค่ะ โอเคค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ปลายของดอกพุดเขาจะชนกันไงคะ เป็นลักษณะของการร้อยมาลัยเนาะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ นอนนอนลงไป เฉียงเฉียง เฉียงเหมือนกันนะคะ เนี่ย ปัก ปักเขาเฉียงเฉียงเหมือนกันค่ะ แล้วก็คว้านค่ะ คว้านเพื่อวาง ดอกค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ราน้ำลง ใช่ เห็นไหมคะ เอาล่ะ ก็วางอีกสี่ทิศนะคะค่ะ วางสี่ทิศแล้วช่องว่างระหว่างสี่ทิศก็วางลงไปสองดอกค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเนาะค่ะ ครูยากำหนดต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ กำหนดต่อไปได้เลย ค่ะ เฉียงเฉียง เฉียงเฉียง แล้วก็นะคะ ให้ปลายดอกนะคะ ให้ปลายดอกเขาชนกันนั่นแหละค่ะ อ่า คว้านค่ะ ค่ะ คว้าน ค่ะ ทาน้ำ ค่ะ พอวาง วางอันนี้ อ่า เสร็จแล้วครูยากำหนดต่อไปเลยค่ะ ค่ะ กำหนดต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ คนที่ร้อยมาลัยเป็นอ่ะ จะดูไว้เป็นไอเดียซึ่งทำง่ายไม่ยากเนาะ ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าดอกไม้ของเราต้องหมาดๆตัวนะคะ จะทำให้ทำง่ายนะคะ ค่ะ ต้องหมาดๆหน่อย จะได้แทงง่ายๆ ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เริ่มสวยขึ้นมาแล้วนะคะ ช่องว่าง ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ กำหนดอีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นเดี๋ยวแทงให้ค่ะ นักเรียนก็ดูแบบมีสมาธินะคะ ดูแบบเงียบๆเลย ตรงไหนที่ครูลืมแทงนักเรียนก็บอกเลยนะ บอกยังไง บอกทางจิตค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครู ครูยาก็จะแทงนั้นต่อ ส่วนสำหรับครูนะคะ นี่ค่ะ ครูก็จะสับหว่างเนาะ ก็จะสับหว่างลงไปเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้เห็นไหม ช่วงนี้ที่เราไม่มีดอกพุดเนี่ยนะคะ ค่ะ ไม่มีดอกพุดเนี่ย เราก็จะเห็นเนื้อขนมนะตรงนี้เนาะ ค่ะ จะหยอดน้ำอีกหน่อยก็ได้ กันเหนียว ค่ะ เนี่ยนะคะ เวลาแทงตรงนี้นะคะ ครูจะแทงเชิดขึ้นแล้วนะ เขาจะได้ฟูๆนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ครูแทงเชิดขึ้นแล้วนะ ค่ะ เขาก็จะเหมือนกลีบกุหลาบที่ฟูๆขึ้นมานะคะ ฟูขึ้นมา ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมคะการที่เราร้อยมาลัยเป็นอ่ะค่ะเราก็สามารถที่จะ นำมาพัฒนานะคะ มาพัฒนาแล้วก็มาทำให้เป็นศิลปะ นะคะมาทำให้เป็นศิลปะที่ลิ้มรสได้นะ ค่ะครูก็ขอฝากเอาไว้นะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะ หรือท่านผู้ชมที่มีฝีมือนะคะแล้วอยากจะทำนะคะ ค่ะต้องการที่จะเรียนรู้ศิลปะตรงนี้นะคะก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ครูได้วางลิงก์การทำดอกไม้ไว้ให้นะคะ วางลิงก์การทำดอกไม้ไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ยากการทำดอกกุหลาบ ดอกไม้ ที่เป็นมาลัยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะทาน้ำ ค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำสะอาดธรรมดานี่แหละค่ะเป็นตัวเชื่อมเนาะ เชื่อมเข้าไปค่ะ เป็นตัวเชื่อมเขา ก็จะเกิดลักษณะงานที่สวยงาม และอร่อย นี่จะทำเป็นของฝากใครนะเวลามีออเดอร์เป็นของฝากนะช่วงสงกรานต์นะคะครูจะมีออเดอร์มาลัยมากเลยทีเดียว ช่วงวันแม่วันพ่อเนี้ยค่ะ ก็จะนำไปฝากและรับประทานได้ นะคะเข้าตู้เย็นไว้ค่ะเข้าตู้เย็นไว้ ใส่กล่องนะเข้าตู้เย็นไว้ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมและนักเรียนเห็นไหมความงดงามค่อยๆปรากฏขึ้นนะคะ อ่าแทงไม่เข้า นี่เป็นเพียงช่วงของมาลัยนะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงอุบะนะ จะมีช่วงอุบะและติดดอกไม้เป็นมาลัยเสร็จสมบูรณ์แล้ว นักเรียนจะแบบว้าว ขนาดครูทำเองนะ ครูยังว้าวเลย ค่ะ ให้กลีบดอกเชิดๆขึ้น ค่ะ นี่ค่ะให้กลีบดอกตอนนี้นะคะเนี่ยนักเรียนรู้ไหมเดี๋ยวตรงนี้นะคะครูยาอย่าลืมค่ะ ครูก็จะ เนี่ยครูใช้กระดาษใช้ซองแก้วนะคะตัวแทนตรงนี้หน่อย เดี๋ยวจะ ขยับ อ่ะ ค่ะ อืมเพื่อที่เราจะประกอบ อุบะให้นักเรียนเห็นนะคะอ่ะครูยาก็แทงไปนะอันนี้นะคะ อ่ะนักเรียนมาดู นะคะ เดี๋ยวมาดูการร้อยอุบะนะคะเดี๋ยวครูจะให้ครูยา ร้อย อุบะนะคะอันนี้ครูร้อยไปแล้วนะเดี๋ยวครูจะ ร้อยให้นักเรียนดูนะ ค่ะ นะคะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ค่ะ เดี๋ยวครูยาร้อยอุบะให้นักเรียนดู เข็มเข็ม ค่ะ นักเรียนดูนะคะเป็นเข็มนะคะเป็นเข็มใหญ่นะคะเข็มใหญ่ ครูจะสอนนักเรียนทำขดก่อนนะทำขดก่อนในการร้อย ร้อยเส้นอุบะนะคะนี่นะคะ ใส่เชือกเสร็จแล้วนะเนี่ยค่ะเห็นไหมครูเอาเข็มนะคะ จับไปบนนี้นะคะ นะคะเห็นไหมแล้วครูก็เอาด้ายพัน หนึ่งสองสามสี่ ห้า นะคะ แล้วครูก็ลูดเห็นไหมคะครูลูดลงมาตรงนี้เห็นไหมเขาก็จะเป็นปุ่ม เห็นไหมคะเขาก็จะมีปุ่ม นะ เวลาทานเราก็ทานง่ายเราก็หยิบทานดึงออกมาที่เขาร้อยไว้เป็นเม็ดๆน่ะทานทีละเม็ดทีละเม็ดได้ นะคะ เอ่อมีฝรั่งอะค่ะโอ้เขาบอก มันเป็นความมหัศจรรย์มากเขาบอกมันเป็นความมหัศจรรย์มาก ตอนที่ครูทำเสร็จนะ ครูก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครูทำแล้วกับครูน้ำนะครูน้ำช่วยกันออกแบบ นะคะ ค่ะ ช่วยกันออกแบบการร้อยเนี่ยค่ะอย่างนี้นะลูกนะ ค่ะ อ่ะครูยาร้อยให้นักเรียนดู ค่ะ ทางครูยาจะร้อยชัด ค่ะเออเดี๋ยวนะคะครูยาขึบขึ้นมาค่ะนั่นค่ะอ่ะนะคะ ที่ครูทำดอกกุหลาบให้เป็นรูไว้เนาะค่ะแทงเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ อืม แทงให้ทะลุขึ้นมานะคะให้เข็มนะคะทะลุยาวขึ้นมานะคะค่ะตรงกลางค่ะแล้วก็ลูดเข็มนะคะ ค่ะแล้วดึงนะคะดึงปุ่มนะคะให้เข้าไปข้างในนะค่ะให้ตึงๆค่ะให้ตึงๆอ่าพอตึงๆอยู่แล้วค่ะนี้ก็เริ่มนะคะก็จะร้อยดอก ดอกรักใหญ่ก่อนนะคะสองดอก ค่ะ จะได้ไม่เกะกะตาเนาะอ่าค่ะ สองดอกนะคะ แล้วก็ลูดลงไป ค่ะ ให้เขาไปอยู่ตรง ค่ะ ค่ะ ตรงกลีบเลี้ยงกุหลาบค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ค่ะ ดอกรักขนาดกลางนะคะ ขนาดกลาง สาม ค่ะ ก็ลูดลงไปนะคะ แล้วก็ต่อด้วย ขนาดเล็กสอง ค่ะ ขนาดเล็กสอง มีนักเรียนที่มาเรียนจากต่างประเทศก็ ก็เยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเชฟที่จากต่างประเทศก็มาเรียนเยอะค่ะ การทำอะไรตรงนี้นะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็ครูก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ครูยาวแซมให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ครูก็จะนำอุบะเชือกเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นเส้นๆเนี่ย นะคะ ครูก็จะมารวมกันไว้นะคะ ค่ะ มารวมกันไว้เนี่ยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วครูก็จะหมุนเขา นะ เห็นไหม ครูจะหมุนเขาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะตัดให้เสมอกัน นะคะ ครูตัดให้เส้นด้ายเขาเสมอกัน ค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะนำ แป้งอลัว นะคะ แป้งอลัวสีชมพูนะคะ มาหุ้มเขา นะคะ เห็นไหมคะ แป้งอลัวสีชมพูมาหุ้มเขาไว้ ค่ะ ค่ะ สังเกตดีๆนะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว เราสามารถดึงมาทานเป็นทีละเส้นได้นะคะ เวลาจะรับประทานนะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนดูนะ อ่ะ ครูยาค่อยๆยกค่ะ ยกมาวางบนจาน หรือนักเรียนจะไปวางบนกล่อง หรือจะใช้ตกแต่งก็ได้นะ เดี๋ยวครูนำมาตกแต่งค่ะ จากนั้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ครูก็จะนำนี่ค่ะ อุบะนะคะ เห็นไหมคะ จะนำอุบะนะคะ มาวาง นะคะ ครูก็นำอุบะมาวางลงไปนะคะ เพื่อที่ให้เขาติดกัน ครูก็จะแตะน้ำนิดนึง เสร็จแล้วนักเรียนก็จัดนะคะ ครูขอลงไป อ้าวล่ะ ประมาณนี้ เห็นชัดแล้วนะคะ อันนี้จะได้ไม่เกะกะตานักเรียนนะคะ ค่ะ อ่ะ ได้แค่นั้นได้ค่ะ ครูก็จะขอจัดนะคะ จัดอุบะนะ นักเรียนต้องการให้เขาตวัดไปทางด้านไหน อันนี้เรามีกระดาษแก้วอยู่นะ เอ้ย มีสองแก้วอยู่ ต้องการให้เขาตวัดนะคะ ตวัดความงามไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็แล้วแต่นักเรียนนะ ทำลักษณะให้เขาพลิ้วสวยงามได้นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะ เราจะนำใบค่ะ ทาน้ำค่ะ แล้วเราก็จะนำใบกุหลาบที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ ค่ะ ลงติดไปนะคะ เพื่อให้เขาค่ะ เพื่อให้เขาเป็นที่วางของดอก ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบที่เราทำไว้ ค่ะ ครูติดไปสามใบเนาะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ ทาน้ำให้ครูเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วครูก็จะนำดอกกุหลาบที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ลงประดับตกแต่งนะคะ เมื่อพร้อมแล้ว เอ่อ ครูยายก ยกขึ้นค่ะ ครูจะนำแผ่นนี้ออกนะคะ จะได้ไม่เกะกะตานักเรียนนะ เอาละ นักเรียนจะได้เห็นกันชัดๆค่ะ อืม จะได้เห็นแต่เฉพาะมาลัยค่ะ เรียนเห็นนะคะ ค่ะ และครูก็จะเอาน้ำทานะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ น้ำทานะ ครูกดลงไปนิดนึง กดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้กลีบของใบไม้เขาติดกันนะ ค่ะ เสร็จแล้วครูก็จะนำดอกกุหลาบที่เราทำไว้นะคะ วางลงไปค่ะ เขาก็จะติดนะ เขาจะติดกับน้ำตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็จัดทรงเขานะคะ ให้ลักษณะเขาสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จัดทรงเขา คราวนี้เราก็จะจัด ถ้านักเรียนต้องการที่จะยกไปใส่กล่องนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะยกลงไปใส่กล่องได้เลยนะคะ เพราะว่าครูมี มีหาดแก้วรองไว้ให้อยู่แล้วนะ ค่ะ การตกแต่งต่อไปสำหรับมาลัยที่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ การตกแต่งต่อไปเนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาดูนะ ครูจะทำให้ดูนะคะ แล้วครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆมาดูแล้วก็เรียนรู้นะคะ จากการทำนะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ครูยาช่วยๆหมุน ค่ะอ๋อเคารพธงชาติก่อน <laughs> เอาละค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ อ่ะจะหมุนให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นไหม ค่ะ ความสวยงาม ของอาลัวมาลัย นะคะ ที่ครูได้ทำขึ้นมานี้ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนที่รักของครูทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คงจะมีความสุขและได้รับความรู้ไปกับการ พัฒนาและการประยุกต์ ขนมของครูนะคะ พบกันใหม่นะคะ โอกาสต่อไป จะเป็นผลงานอะไร ซุบซิบ ซุบซิบ <laughs> ซุบซิบแบบกระซิบกระซิบนะคะ มาลัยดอกแคทรียา และขนมเปี๊ยะวิจิตรค่ะ พบกันใหม่นะคะ นักเรียนทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ